เฮ้ยอะไรเนี่ยเอาเฮ้ย
ตีกันร้านครับหาตีกันร้าน
โหลโดนโดนตำรวจอุ้มฮัลโหลเฮ้ย
เย็ดออทิสติกเหรอ
ไอเย็ดปล่อยมันดิ
หลายรอบแล้วไอ้เหี้ย
เอาไอ้เรือนไอ้แก๊งเรือนเอา
เอ้า
อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยป่าเปล่าเปล่า
เอาดิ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 
อะไรอ่ะมันทำอะไรอ่ะ
มันเปิดแล้วก็
ไม่ไหวอะไม่ไหวไม่ไหว
เกิดบัง
ไปชุบเพื่อน
ไปวันมิดเหรอ
มึงทำเหี้ยอะไรวะไอ้โง่
ไม่เนี่ยมึงอายไหมเนี่ย
ไม่ตัวทำเหี้ยอะไรวะไอ้ควาย
ไปสัตว์มึงกลับบ้านไปไป
มีไอ้สัตว์ดูเปล่า
ก็โชว์โชว์ดิ
กูไอ้เหี้ย
มันชื่ออะไร
ไอ้สัตว์มึงจะถือปืนนำกูเลยสัตว์ไอ้กระจอกมึงทำเหี้ยอะไรสัตว์ไอ้ความกากไอ้
มีโลน่ะ
วันนี้กูมาคืนแล้วไอ้โง่
ฉันนั่งเฝ้ามองเธอและเขามีความสุขและสายตาเธอก็มีให้เธอคือทุกทุกอย่างแต่สิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญ นั่นคือสายตาของเธอที่มองเอ่ที่มองด้วยความรักและความชื่นชมและท่าที่ที่สุขสมที่เขามีเขายืนอยู่ข้างกายเป็นอะไรที่เหมาะสมทุกอย่างคู่ควรกันใน ทุกทุกทุกด้านแต่ทำไมก็ไม่รู้หัวใจ ยังไม่เห็นเธอและเขาอยู่ไป น้ำตามันก็ไหล ออกมาไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจ น้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหนเป็นเพราะฉันเสียใจ หรือเป็นเพราะฉันชื่นชม ที่ได้เห็นเธอกับเขารักกันขนาดนี้ฉันควรจะยินดีที่เห็นเธอสุขสมมากกว่าที่จะรู้สึก ไม่อยากให้เป็นเขาเลย พูดตรงๆ